แก้วล่าจากห้องเสื้ออันคุนิยะ แรงบันดาลใจมาจากชื่อของพรฟ้า พรจากฟ้าจึงเกิดมาเป็นชุดเมขลาล่อแก้วที่อยู่บนฟ้าใช้เทคนิค ตัดเย็บปักสะดึงแบบไทยลงบนตะข่ายสีเทาตัวเรือนเครื่องประดับใช้เกี้ยวยอดสีเทาเงินและความใสของหยดน้ำเสมือนสายฝนแผ่สว่างเรืองรองเป็นที่หมายปองของเหล่าทวยเทพ
MUT 18 พรฟ้า ปุณิกา กุลสุนทรรัตน์สูง 175 เซน MUT 18 พรฟ้า ปุณิกา กุลสุนทรรัตน์สูง 175 เซนติเมตร หนัก 53 กิโลกรัม MUT 18 พรฟ้า ปุณิกา กุลสุนทรรัตน์ Everyone is unique for a reason. We all have our own paths to live life to your fullest potential. You have to be true to yourself. And this is me, พรฟ้า.